สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็อากาศครึมๆฝนลิ่นๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะใกล้เวลาอั่นที่นี่จ้างเพิ่นมาอั่น ปั่นนาให้สิหยอดข้าวนะจ้ะเทิงๆพุ่นล่ะเฮาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะไปจ้างเพิ่นปั่นนาให้เห็นบ่ โอ้ย พุ่นน่ะบัด ท้องฟ้าก็ครึมๆฝนลิ่นน้อยๆน้อยๆมันตกแล้วเมื่อคืนนี่ตกแฮง ไปเฮาย่างไปเบิ่งกันเนาะ ฝนก็ลิ่นนี่ได้อเบิ่งจ้า บรรยากาศดีดีเด้ อันยามฝนตกมาเนาะ ท้องไร่ท้องนา หญ้าก็เริ่มเกิดแล้ว พ่อบ้านเพิ่นก็ไถหุดนาไว้เนาะไถหุดนาไว้แล้ว อันนี้อีกทุ่งหนึ่งนี่จ้ะอันนี้อีกหน้าบ้านเนาะ หน้าติดหน้าติดบ้าน ทุ่งที่ใส่ก่อนๆนู้นก่อนที่ว่ามันสิแล้งอะเนาะแต่ก่อนหน้านั้นนะเป็นนาโคกจ้ะ ติดไร่นาเนาะเฮิมบ่
ร้อยหึม โอ้ยน้ำท่วมตอน ปีกายนี่น้ำท่วม
ก็สิ จ้า บัดทีนี้ก็ถ้าเพิ่นเฮ็ด ถ้าเพิ่นปั่นเสร็จแล้วเนาะ แฟนเพิ่นก็สิมาหยอดข้าวเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งแฟนมาหยอดข้าวต่อเนาะจ้าเนาะ เลยว่าสิหยอดข้าวพี่น้อง ตกลงมาเรื่อยๆจั่งสิหยอดได้บ่ล่ะเนี่ย แห้งเรื่อย แห้ง แห้งขึ้นเรื่อยๆเว้ย ก่อนสิเอาข้าวปลูกไปใส่ เพิ่นก็ต้องฝัดก่อนจ้ะ
เดี๋ยวเดียวยามาทาได้หรอยามาทา
แต่ว่าฝนมันตกดีบัดนี้ก็ให้มันตกดีตลอดเด้อ ปั่นได้บ่น้อบัดนี้รถฝนตกแรงบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเจ้าบ่ปั่นเด้เฮ้ย ปั่นบ่ได้ เห็นเด้เขาเจ้าสิกลับหรอ
ก็ไปกินข้าวแค่
บ่
เออยังยังเรานั่นจักโมงแล้วเจ้
กลับ หม้องใดมันหม้องหม้องโค้งมันบ่ค่อยอยาก อันนั้นปานใดก็เลย หว่าน เอาข้าวหว่านบ่ให้มันห่างนะจ้ะ ซ่อมแซม ที่จริงเป็นผงน่ะสิดีกว่านี้จ้าใส่อันนี้มันฝนตกลงมาเนาะ ก็เลยก็ต้อง เลยต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันสิหว่านตมก็หว่านได้อยู่ดอกจ้า แต่พ่อบ้านว่าพ่อบ้านเพิ่นว่า เฮ็ดได้อยู่ก็เลยเอา เฮ็ดได้ก็เฮ็ด สมัยนี้มันทันสมัยเนาะจ้ามันก็ พากันหยอดเอาเบิด บ่ได้ดำคือแต่สมัยก่อนนั้น โอ้ย องครักษ์ มัน เอ้าฝนพี่น้องเอ้ย หยอกกันเนาะ พีน เน็ตจะเฮ็ดน้องแห้งเด้อเน็ต ไปไปไปยัง ยังยังยัง มา อืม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  จะหยอกกันออกมา นั่งลงฟิน ฟินนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็วนั่งนั่งนั่ง นั่งลงก่อน นั่งลงฟินนั่งลงเร็วๆ บอกยากแท้ซุมื้อนี้ เริ่มขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้คร้านแล้วตัว อีหยังเฮ้ย อีหยัง
ยัง
อีหยังสนอ
ลงบ่ล่ะ
ไปจังหวะนี่ล่ะ มันลงบ่สะเด้ ก็บ่เห็นเม็ดข้าวสะเด้
นี่เด็กที่เขาอะไร เอาตอนนี้ด้วย เอา
ลืมตบคลัตช์ตบเกียร์ อู้ฮ้อนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้มาบ้านลงไปได้
หืม
ย่านหามันพลาด แต่ว่ามันบ่พลาดดอกว่า แต่ว่ามันไว้ก็ดีคือกัน
รถเพิ่นกำลังสิมาเฮ็ดอีกแล้วจ้าอีกรอบสองเนาะ หลังจากพักเที่ยงเพิ่นไปกินข้าวเนาะจ้า ไปเฮ็ดนาลายทั้งพุ่นจ้าบัดนี้ ฝันดิบซะบ่ เมื่อยติ ฟิน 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 <laughs> เมื่อยเลาะ ฟิน สวัสดีท่านผู้ชมกันฟิน ฟิน ง่วงนอนบ่ ก่อนสิจบรายการก่อนสิจากกันไปในมื้อนี้เนาะ อย่าลืมให้ทุกๆคน กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กัน จะได้เฮ็ดคลิปที่ดีๆจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปที่ดีๆออกมาให้ ท่านผู้ชมได้รับดูรับชมอีกต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้เป้ขออวยพรให้ทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้ง โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ